สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พามาทงหน้ามาหดสวนจ้ะ หาแนวกินเว้น กับหน่อไม้แกงกันจ้ะหน่อเดียวกับอิ่มดอกคือ สองคนกับลูกมื้อนี้ เตรียมหน่อยซับได้ย่อนบ่บูนี่
จ้ะ
ถ้าบ่ได้ก็บักโจกเลยได้อลูก ไฟกิมซุง ปลูกปีกาย หน้าแล้งเพิ่นขายกิโลละสี่สิบบาทถูกได้นี่
ไว้
<laughs> จับลัดทางนั้นออกมาก็ได้ตัว ได้บ่ ดินโคสะกันเหนียวเหนียว เฮ็ดก๊อกน้ำใส่นี่เปิดน้ำล้างถ้วยล้างซ้ำเพิ่นบอกว่าออกหนอให้กินแล้วพี่น้อง
ว่าสิกินบ่
ได้กินบ่เนาะ
มันง้อแต่บ่เสียม
<laughs> บ่ต้องซับเอาเลยก็ได้ดอกลูกมันกินบ่ได้ดอกเลิกๆนะ มันแข็ง
มันบ่วิดบักจก
เออใส่ละบักโจก ปลูกปีที่แล้วเทิงคู่สะ ถ้ารดน้ำให้ก็ได้กินเบิดปีละ
เอามีดมาอยู่บ่
มีดเอามาอยู่มีดบางบ่ได้เอามีดโต้
สับลงเลย
จับลงเลิกโพด
บ่
อืม บ่ต้องเลิกปานนั้นก็ได้ เอายากเนาะหน่อไม้ก็ได้ <laughs> สิได้กินบ่ ของบ่มีมือมีตีนก็เอากินบ่ได้ <laughs> โอ้ยแต่อยากหัวเลยพี่น้อง อย่าจับลงเลิกปานนั้นยังว่า มันงัดออก จับเอาเทิงๆนั่น <laughs> เออนั่นหักหักเอาแบบเออ
โอ้ย
เอาจนว่า <laughs>
ซับบ่ถูกหม้องมัน
อืม ถ้าอยากให้มันอ่อนยามนี้เห็นพอกินเพิ่นอันนั้น เพิ่นเอาคุงุ้มไว้พี่น้องงุ้มหนอมันไว้ ภาชนะอีหยังก็ได้ดอกทึบแสง มันสิบ่แข็ง มันสิอ่อนดีคือจังหน่อไม้ยาม ฝนเลยจ้ะ
มีรอยเจาะนำตัวนี้
อืมปกติหน่อไม้แล้งนี่มันสิแข็งเด้ นี่มีมีแนวมาเจาะแล้วเห็นบ่
แม่นบ่
เบิ่งไปภาพเบิ่งสิได้แกงบ่คืออัน ข้างหม้อไว้อย่างดีแท้ <laughs> ปอกหน่อไม้ก่อนพี่น้อง ข้างหม้อต้มน้ำไว้อย่างดี แกงกินกับลูก
คือเฮ็ดตอนใหญ่คักแท้
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดตอนน้อยๆบ่ ถ้าว่าฝานบักหุ่งกับฝานบักใหญ่บ่ เฮ็ดแบบตอนแกงหน่อไม้ส้มเลยบ่ลูก
แม่น
สิ้นพอใหญ่ใส่แล้วมักให้เฮ็ดตอนใหญ่ๆ แกงหน่อไม้ ใหญ่แต่บางๆ ต้มไว้จะข้าวเดี๋ยวไปอันย้ายน้ำก่อน
น้ำก็หดไว้
หือ
หดน้ำไว้ น้ำสิทันบ่ดอก
บ่แดดแรง
ปั่นน้ำขึ้นไว้นำนะครับ แดดก็บ่ปานใด
ตรงนี้น่ะเตรียมไปปิดน้ำอันนี้ก่อน ตำ
มันยังขมอยู่ล่ะ
ข้าวเบื่อกับยานาง ใส่บักพริกนำตำข้าวเบื่อกับยานางให้มันแหลกจั่งใส่บักพริก ลูกชายว่ายังขมอยู่ว่าซั่น เดี๋ยวจะข้าวเอาผักอีตู่ใส่ต้นหอมใส่สุกก็ได้กิน พอพอ ใส่ หลายมันบ่เข้มข้น แม่มักแบบแข็งๆนะ
<laughs> สิปรุงก่อนกันเด้อ
เออ แดดขึ้นอีกจักบาทก็เรียบร้อย แกงหน่อไม้หน่อหนึ่ง <laughs> ถ้าก็เสียออกแหน่ลูกมันสิเตะเจ้าของนั่น
มันอยากให้มันเดือดไว้ก็ยากอยู่เดะ
เป็นการเผาทำลายที่มีเกิดประโยชน์แฮงบ่ ซิมเบิ่งบาดนี่ ตีมเบิ่ง
แซ่บบ่น้อ
แซ่บบ่น้อฝีมือการแกงหน่อไม้ของลูกชาย แซ่บบ่
สิเบิ่งเอง
<laughs> ว้ายเข้มบ่จักนะเว้ย
<laughs>
<laughs>
คือบ่
คืออยู่ได้ล่ะแซ่บแล้วละมาหิวแล้ว แดดกระบดน้ำกระเซ้าไหลจ่อย มาหน่าได้เมนูแกงหน่อไม้มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันจ้ะ สดกับลูกสองคน หอนๆพ่อใหญ่ใส่รับหน้าที่ขายของมื้อนี้ คลิปหน้าพอกันไหมจ้า สวัสดีจ้า